สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับ ส่งท้ายนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ ก็ สมหวังเสียใจผิดหวังอะไรก็ต้องขออภัยนะครับขออภัยมาที่นี้ครับ ก็เสียดายตั้งแต่นี้บ่ายมี678 647มา657มา587แต้มเดียวอีกโอเคครับดาวโจนส์เปิดที่909บวก14นะครับแต่ตอนนี้มันลงลบไปนะครับ เปิด909บวก14นะครับตอนนี้ลบเรียบร้อยแล้ว จากสถิติดาวโจนส์วันศุกร์ส่วนมากมันจะเอาตัวเปิดของมันนะ มาออกนะครับส่วนมากนะส่วนมากเมื่อที่แล้วก็เอาตัวเปิดมาออกนะครับ บวก14ครับตอนนี้ลงลบไปแล้ว100 200จุดแล้วคงไม่ขึ้นบวกผมว่านะครับ ก็ น่าจะ วินในพวกเลขพวกนี้ผมว่าน่าจะแนวนี้ ที่3ครั้งหลังสุด4545แป๊บนึง9559นี่สวยครับ9559ถ้ายังลบก็น่าจะเป็นท้าย9ท้าย6หรือไม่ก็ท้าย5ท้าย0ใช่น่าจะท้าย5ท้าย0กับท้าย6ท้าย9ประมาณผมว่าน่าจะแนวนี้ครับ ท้าย9ท้าย6แล้วก็อีกตัวแปรนึงคือท้าย5ท้าย0ท้าย0ท้าย5น่าจะแนวนี้น่าจะแนวนี้ แต่ก็ทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์จากสถิติเลยกันเนาะก็วันนี้เด่นสุด9ครับ วิ่งบนวิ่งรูด9ก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วแต่ท่านนะครับ ก็19 49 59 79แล้วก็89ครับ100 5ไม่5ก็0นะผมว่านะครับแต่น่าจะมากับ5น่าจะมากับ5ก็เดี๋ยวเน้นให้2หางแล้วกันเน้นให้2คู่ครับ เน้นให้2คู่ตรงนี้ต้องมี59 1ตัว1หางแล้ว59 59ลบ36ใช่5936เนาะ แต่ถ้าเป็น95จะคู่กับ00ครับถ้าเป็น95จะคู่กับ00อันนี้คือเน้นตัวคู่แรกนะครับอีกคู่นึง4994 49 79 16 79 16 79 16ก็สวยแล้วก็อีกคู่นึงที่ชอบก็คือ4946 4946กับ7916ก็ชอบมากครับ แต่จะตัดให้เหลืออีกคู่นึงแล้วกันแต่ผมดู TikTok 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 กัน <laughs> มันสวยหมดอ่ะ เพราะมันมองแล้วมันชอบหมดทุกคู่ครับชอบ แต่ก็ ท่านไปจับตามตารางดูเอาละกันถ้าชอบอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับอีกคู่นึงอีกคู่นึงอีกคู่นึง49 49 9500 9500 49โอเค4946แล้วกัน7916ก็ช่วย4946ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์ครับชอบตามแล้วกันเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับจับทีลบนะครับถ้าคุณขึ้นบวกก็เบานิดครับถ้าคุณบวกก็เบานิดนะครับเพราะไอ้คู่ที่จับจะไม่มานะครับเน้นไปที่9แล้วกันถ้าคุณไม่ชอบคู่ที่ผมจับคุณก็เล่นวิ่งหมูรูด9ไปผมว่าน่าจะมาครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ รวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม